สวัสดีจ้า มื้อนี้พาเข้าครัวได้จ้า มื้อนี้สิแกงไตปลา อันนี้เป็นผงพริกแกงไตปลาแห้งจ้ะ ใส่ไป2 ทัพพี แซ่บแซ่บ ใส่หลายกว่านี้ย้านเผ็ดตายจ้ะ สองครึ่งก็ได้เนาะ อ่ะ จ้ะ อันนี้ก็สิเอาบักหยังก็ นี่ก็สิเอาหมากอึใส่จ้ะ บักอึ บักฟักทองนี่แหละ มันใส่บักอึไปนำมันบ่ค่อยเผ็ดจ้ะ มันลดความเผ็ดได้ดีทีเดียวเลย จริงๆ บ่เป็นคนมักได้บักอึนี่ บ่กินบักอึปานนี้ โอเค แล้วลองมาใส่เบิ่งก็แซ่บกว่าเก่าจ้ะ มันมีรสหวานนำ แล้วก็มันเฮ็ดให้ลดความเผ็ดลงไปอีก น่าจะเข้าจ้ะ เฮ็ดบ่ยาก ง่ายๆ เลย แกงไตปลาแห้งจ้ะ แค่ละลายนำน้ำร้อน จากนั้นก็ใส่บักผัก ใส่บักเขือ ใส่ผักที่เราต้องการจ้ะ แล้วก็ใส่ใบบักหูดตอนท้ายนำก็ดี ก็สิหอมไปอีก มีเนื้อปลาก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้จ้ะเด้อ แต่มื้อนี้แม่รจนาไม่มีค่ะ ไม่ได้ใส่ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว เราก็ตักฟองออกจ้า แล้วก็ปรุงเด้อจ้า แต่ว่าพริกแกงเจ้านี้เพิ่นแซ่บแซ่บ บ่ต้องแบบอันนี้เลยอะ ข้อยบ่มักน้ำตาลเนาะ แค่นี้ข้อยซิมแล้ว ข้อยสิออกนิดๆ เค็มๆ แหน่จักหน่อย บ่ต้องเค็มแฮงจ้า แค่ปรุงอีกเทื่อ ปรุงนิดเดียวเอง อยากใส่เกลือเพิ่มก็ใส่ ใส่แบบถั่วฝักยาวก็จบแล้วจ้ะ แค่นี้เลย แซ่บๆ เลยจ้ะ แซ่บค่ะ พริกแกงยี่ห้อนี้แซ่บ กลับไทยไปซื้อมาหลายๆ เลยจ้ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวสิขึ้นมาให้ได้จ้ะเด้อ เสร็จแล้วจ้ะ ใส่ใบมะกรูด จบ แค่นี้แหละจ้ะ แกงไตปลาแม่รจนา ขาดแต่ปลาจ้ะ ปลาทูเดี๋ยวมาใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือ ไปกินกันเลยจ้ะ